คือมันจริงๆมันเป็นเกมของอำนาจแต่ไหนแต่ไรนะครับ
ค่ะอ่า
ลองลองไล่เรียงดูนะฮะ
อืม
อย่างนี้ หลังสงครามโลกครั้งที่สอง
ค่ะ
หนึ่งเก้าสี่ห้า
อืมหนึ่งเก้าสี่ห้าอ่าค่ะ
เวียดนามประกาศอิสรภาพจากฝรั่งเศส
อือฮึ
นะครับ หลังจากนั้นก็ คาบสมุทรหรือว่าสามประเทศอินโดจีน ก็ สู้กันกับมหาอำนาจฝรั่งเศสอย่างดุเดือด
ค่ะ
นะนี่นี่นี่คือด้านของฝรั่งเศส
อืมค่ะ
ส่วน ส่วนพรรคคอมมิวนิสต์จีนซึ่งได้รับชัยชนะเพราะปืน เอ็ม สิบหก ของอเมริกา
เออค่ะ
ที่ท่านไหนอาจจะไม่ทันก็เพราะว่า ได้ปืน เอ็ม สิบหก มาก็เพราะว่าอเมริกาเนี่ยไปเจรจาให้ ให้เจียงไคเชกและก็ท่านเหมาเจ๋อตุง
เออค่ะ
นะฮะสงบศึกกันเพื่อที่จะสู้กับญี่ปุ่น
อืม โอ้ตอนนั้นมาช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเออใช่ไหมคะอ่า
นะครับ ใช่ก่อนก่อนที่จะสิ้นสุดนั่นนะฮะ
ก่อน อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วแล้วในห่วงสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยเป็นห่วงที่เจียงไคเชกได้เปรียบพรรคคอมมิวนิสต์จีนนะฮะ
อ๋อ ใช่ค่ะอืม
ปืนใหญ่อะไรสารพัดระดมยิงจนมีการเดิน
อืม
เดินทัพทางไกล้
เดินเทาอืม หมื่นหมื่นลี้เออ
คำว่าเดินทัพทางไกลก็คือการถอยอย่าง อย่างรูปหล่อ
<laughs>
ค่ะ
ลองมาร์ชค่ะใช้ลองมาร์ชอืม
จะบอก อ่า อ่านั่นแหละจะบอกว่าจะหนีจะหนีมันก็จะเสียเชิงนะฮะก็ก็คือหนีหนีก็
ใช่ค่ะ หนีแบบมีชั้นเชิงค่ะ
หนี ปืนใหญ่ของเจียงไคเชกนั่นแหละ
อืม
นะครับแต่ทีนี้ญี่ปุ่นนะฮะหลังจากที่อเมริกาถล่ม ยุโรปสิ้นสุดแล้วเนี่ยนะฮะ ญี่ปุ่นเนี่ยก็ยังไม่หยุดนะครับ
อืม
ก็ก็เลยต้องมาเจรจาเจียงไคเชกกับ เหมาเจ๋อตุงก็เลยสงบศึกกันชั่วคราวเพื่อมาสู้กับญี่ปุ่น ก็ลองนึกดูนะครับว่า ฝ่ายขุนศึกที่มีกำลังทหารเนี่ยนะฮะ ซึ่งก็อยู่ได้ด้วยผลประโยชน์อะไรต่างๆนานานะครับ ในขณะที่คนที่ถูกเอารัดเอาเปรียบเนี่ยย่อมมีมากกว่านั่นคือฝ่ายพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศจีน นะฮะพอมานั่งเจรจาเสร็จปุ๊บนะฮะท่านเหมาก็เลยถามว่าเราแล้วเราจะเอาอะไรไปสู้กับญี่ปุ่น
อืม
อเมริกาก็บอกว่าไม่เป็นไรเรามี นะครับ ก็เลยเอา เอ็ม สิบหกเนี่ย
เอ็มสิบหกมาให้อืมอืม
นะเอามาใส่มือให้แล้วทีนี้กองทัพประชาชนจีนเนี่ยนะฮะของพรรคเนี่ย มีคนอยู่เยอะ นะเพราะฉะนั้น
อืม
เอ็ม สิบหก เนี่ยล้นหลามเลยนะครับ
ค่ะ
ก็แต่เอาเข้าจริงๆแล้วญี่ปุ่นเนี่ยยอมแพ้ก็ไม่ใช่เพราะ
ไม่
จีน
ไม่ใช่เพราะเอ็มสิบหก
จับมือกันนะฮะแต่แต่ยอมแพ้เพราะว่าปรมาณูสองลูก
ระ ระเบิดปรมาณูนิวเคลียร์อ่าค่ะ
นะฮะ ก็ก็ยอมก็ก็สิ้นสุดลงนะครับหนึ่งเก้าสี่ห้า
อืม
นะฮะวันวันที่เท่าไหร่นะวันที่สิบห้าสิงหามั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ค่ะ
สิบห้า สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เมืองไทยถัดมาอีกวันหนึ่งประเทศไทยก็เลยถือว่า สิบหก สิงหาเนี่ยเป็นวันสันติภาพ
ค่ะ
อืมค่ะ
นะครับ ก็ก็มันพอเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บนะฮะลองลองนึกภาพตามนะครับ เราจะเห็นเลยนะฮะก็คือในจีนเนี่ยก็สู้กันกลับมาสู้กันใหม่ นะครับระหว่างเจียงไคเชกกับเหมาเจ๋อตุง ฝ่ายคอมมิวนิสต์เนี่ยมีปืนเต็มมือนะฉันไม่กลัวฉันไม่ลองมาสนะ
อืม ค่ะ
ฉันจะฉันจะบดขยี้แล้วทีนี้นะครับนั่นแหละฮะก็เลยเป็นที่มานะครับ ฝ่ายของเจียงไคเชกที่พอมีอุปกรณ์มีอะไรอยู่ทะเลอยู่ใกล้ทะเลหน่อยเนี่ยก็ข้ามมาที่ไต้หวันสำเร็จ เพราะมีเรือ
อืม
นะครับ ส่วนฝ่ายที่อยู่บนบกห่างไกลเนี่ยนะฮะคือลองมาสไปแล้วเนี่ยนะฮะอยู่ในเนี่ยนะฮะแถวกวางสี
อือฮึ
นะฮะเสฉวนนะฮะหยุนหนานอะไรต่างๆเหล่านี้
ค่ะ
รวมไปถึงพรรคคอมมิวนิสต์ในพม่า นะครับพรรคคอมมิวนิสต์ในพม่าในอดีตนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นปรปักษ์ปริเป็นศัตรู กับรัฐบาลนะครับ
ค่ะ
ก็เพราะว่าทางพม่าเนี่ยไม่ชอบทุนนิยมอยู่แล้วก็คือไม่ชอบแบบที่อังกฤษกระทำกับตัวเอง นะครับเพราะนั้นคนที่ตั้งก็อย่างที่ผมเน้นให้ฟังบ่อยๆนั่นแหละคนที่ตั้งพรรคคอมมิวนิสต์แห่งพม่าขึ้นมาเนี่ย คนที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญที่สุดก็คือท่านององซาน นะครับก็คนที่ตั้งให้เป็นนายพลก็ญี่ปุ่นนั่นแหละนะครับไปตั้งให้ท่านเป็นนายพลเพื่อที่จะสู้กับอังกฤษ นะครับส่วนในอินโดจีนนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยอินโดจีนเนี่ยมีชนชาติอยู่เยอะแยะมากมายนะครับแต่อยู่ร่วมกันได้ นะครับอยู่ร่วมกันได้เนี่ยก็เพราะว่าอะไรเพราะว่ามีแนวทางเดียวกันก็คือว่าจะต้องปลดปล่อยประเทศจากฝรั่งเศสให้ได้ นะครับก็เลยเป็นที่มาของโฮจิมินห์เทล
อืม
นะฮะ
ค่ะ
ก็คือเส้นทางเดินทัพโฮจิมินห์นี่แหละ ทำไมจึงต้องมีเส้นทางนี้ก็เพราะว่าดูในแผนที่นะครับแผนที่ของเวียดนามเนี่ยเขาเขาจะแคบมากที่อยู่ตรงกลางของแผนที่ภาคกลางเนี่ยนะฮะตรงเหว นะครับเลยเหวลงมาเนี่ยเหวนี่คือเมืองนครหลวงเก่านะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
เวลาเขาเขียนเป็นภาษาอังกฤษจะเป็นตัว H
อ๋อใช่ ค่ะ H U E
U E
ว่าเราเรียกเว้กันนะคะ
นะฮะ คนคนไทยจะอ่านว่าหิว
<laughs> ฮิวหรือฮือ H U E จริงๆคือเว
หิว เมืองเมืองหิวเราไปเมืองหิวกัน
เว
แหมฟังดูมันท้องไม่อิ่มยังไงไม่ทราบนะคะ
ใช่ค่ะเน้นแรกๆเจอคำนี้นะจริงก็เอ๊ะมันเจอแล้วก็ต้องไปถามคนเวียดนามไหมเขาก็
นะฮะ
pronounce แบบอาจารย์เนี่ยนะคะเหวเหวบอกอ้าวแล้ว S U ไม่ออกเสียงเออเหว
อ่าเว้ย ก็ก็ก็เหมือนก็เหมือนในเหวียนเนี่ยแหละนะเหวียน
เวีย
นะฮะเวลาผมสอนลูกศิษย์ผมบอกว่าเวลาสะกด
เออ
อ่าเวลาสะกดจำง่ายๆนะเขียนคำว่างูเย็นนะ
เอองูเย็นใช่ค่ะจะได้เขียนได้ N G U Y E N เหวียน
งูเย็นนะฮะ แต่ว่าอย่าไปอ่านงูเย็นนะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่านว่าเหวียน
แต่มันจะเขียนได้ชัดเจนนะคะเหมือนดิฉันเวลาเด็กๆค่ะอาจารย์ทรงฤทธิ์ค่ะขออนุญาตนิดนึงคำว่าสามารถมันเขียนยากดิฉันก็จะอ่านสามารถสามารถเนี่ยจะได้เขียนได้ถูกต้องปรารถนาก็จะบอกว่าปารถนา
นะ
<laughs> แต่ว่าเวลาเราอ่านก็ปรารถนา <laughs> นะคะค่ะ
อ่าแต่คือเป็นหลักของการจำเฉยๆนะครับแต่ว่าอย่าไปอ่านตามการจำนั้น
อืม ใช่ค่ะเป็นหลักจำ
นะ ในในเหวียน
งูเย็นไม่ได้นะคะงูเย็น
ไม่ไม่ใช่ในงูเย็นนะครับ อ่าจริงๆอ่าหนังสือพิมพ์ไทยยุคแรกๆก็เขียนว่านายงูเย็นนะ
ค่ะ อ๋อเหรอฮะ
ใช่ฮะ
โอ้ปล่อยไก่ออกมาเลยนะงูเย็น
อ่านายนายงูเย็นนะ
<laughs> ค่ะ
แต่แต่ก็โทษเราไม่ได้หรอกเพราะว่าภาษาเนาะ
ใช่ค่ะถูกเออ
ภาษามันมันมีหลักที่มาที่ไปถ้าเราไม่เข้าใจหลักภาษามันมันก็ผิดเพี้ยนกันไปหมด
ก็ไอ S U ไอเวเนี่ย S U E ใครจะไปรู้อ่านว่าเวล่ะคะ
ก็อ่านว่าหิวเนี่ยแหละ
นะ นะหิว อ่านหิวเลยหือ
นายหิว
ค่ะ
นะฮะก็ ก็เลย ก็อย่างว่าแหละฮะเราได้รับอิทธิพลแบบอังกฤษมากกว่าฝรั่งเศสนะฮะ
ค่ะ
เราก็เลยอ่านสำเนียงอ้าวแต่แต่ไม่แปลกใจบ้างเลยทำไมเรามีถนนอ่าอองรีดูหนัง
เออใช่ค่ะ
ใช่ไหม
อ่าใช่ค่ะ
เนี่ย มันคือถนนของนายเฮนรี่นะนะ
ข้างหลังจุฬานี่เอง เฮนรี่
ทำไมเราเราต้องอ่าน
อ่านองรีภาษาฝรั่งเศสอืม
เห็นไหมฮะ ก็ก็จริงๆมันมันมันก็นั่นแหละฮะก็ก็คือเราเราไม่เก่งภาษาอะไรสักอย่างเลย นะฮะก็ไม่พอพอมารู้ที่มาที่ไปอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองอ่ะเหมือนเหมือนธนาคารเห็นไหมฮะ
ค่ะ
สสยามสยามกรรมจน
กรรมจน
นะครับอ่าผม
<laughs> commercial เป็นกรรมจน
อ่าผมจะจำนะสยามกลับมาจน สยามกรรมจนนะแต่ทำไมไม่อ่านว่า
เออค่ะ
commercial ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็นั่นแหละฮะก็ก็เอาแต่ที่เรา เราออกเสียงถนัดนะฮะนายนายฮันเตอร์ก็เป็นนายฮันแต่
ค่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ
นะฮะ
อันนี้ได้ยินอยู่
เออ ค่ะ เออ
ก็ก็ก็แต่ทีนี้พอเราเข้าใจหลักภาษาแล้วเนี่ยมันมันก็จะง่ายขึ้นนะครับ เอ่อใน แล้วทีนี้พอจีนเปลี่ยนนะครับจีนเปลี่ยนในเวียดนามก็เปลี่ยน นะฮะแบ่งเหนือแบ่งใต้แล้วก็ก็ สู้กันนะครับในขณะที่ทางเวียดนามเนี่ยสู้กับฝรั่งเศสดูเดือดมากที่เดียนเบียนฟู นะครับ
อืมฮึ
ในส่วนของโซเวียตกับสหรัฐนะฮะสู้กันดูเดือดมากที่ไหนฮะที่เกาหลี เกาหลีนี่คือหนึ่งเก้าห้าศูนย์นะฮะ
อืมค่ะใช่ค่ะ
จีนจีนเปลี่ยนได้ไม่ถึงปีก็ลบนะ Red October จีนเปลี่ยนนี่ประกาศอย่างเป็นทางการนะฮะหนึ่งตุลาคมหนึ่งเก้าสี่เก้า
อืม อืม
นะครับแล้วพอถึงกลางปีหนึ่งเก้าห้าศูนย์ก็สงครามเลยฮะ
ค่ะสงครามเกาหลีมีคาบสมุทรเกาหลีค่ะอืม
สงครามที่เกาหลี นะฮะ สงครามเกาหลีแต่ว่าคนที่ป้อนอาวุธมาก็คือโซเวียตนะครับ
อืม
กำลังหลักในการสู้รบก็คือจีนโอ้กำลังฮึกเหิมพอดีนะฮะอยู่ไล่เจียงไคเชกไปอยู่ไต้หวันได้แล้วนะครับโอ้โหทำไมฉันจะไล่
ค่ะ อืม
อเมริกาออกไปจากเกาหลีไม่ได้นะครับ ก็นั่นแหละฮะก็สู้กันแบบนั้นนะทหารไทยเราก็ไปรบนะฮะ
อือฮึ
นั่นแหละถ้ามันจะมีเนินอันหนึ่งเขาเรียกว่าเนินพ็อกช็อป
อ๋อ pork chop อืมค่ะ
อ่าเนินพ็อกช็อปเนี่ยคือนั่นนะฮะอยู่ตรงเส้นเส้นสามสิบเท่าไหร่สามสิบแปดนั่นแหละ
อืมค่ะ
นะฮะ ก็อยู่ตรงเส้นแบ่งในปัจจุบันนี้แหละเนินนั้นเนี่ยเป็นเนินเนิน
เส้นขนานที่สามแปดอืม
อ่าเป็นเนินที่ ที่ต้องแย่งนะฮะเพราะว่าเป็นทำเลที่ดีที่สุดในการที่จะตั้งป้อมปืนปราการ
อืม
สกัดกั้นการเคลื่อนทัพอะไรต่างๆนะครับแล้วก็กองพลกองพันเสือน้อยของสยามในเวลานั้นก็ก็ไปรบอยู่ตรงนั้นนะฮะได้รับโอ้ได้รับเหรียญกล้าหาญมาทุกคนเลย
ค่ะ
นะที่เขาเรียกว่าเนินพ็อกช็อปเนี่ยก็เพราะว่ามันแดงฉานเหมือน
อืม
เหมือนสเต็ก
โอ
เหมือนส้เต็กที่ไม่สุกนะฮะ
ค่ะ
คือคนเสียชีวิตเยอะขนาดนั้น นะครับ ที่เกาหลีเนี่ยสู้กันนะฮะสามปีกว่า
อืมค่ะ
จนจนถึงหนึ่งเก้าห้าสามนะฮะก็ ต้องต้องเจรจาแต่ว่าถ้าไม่มีกองกำลังหนุนจาก จากบ้านเราจากฟิลิปปินส์จากอะไรเข้าไปเนี่ย เสร็จเวียดนามเหนือหมดเลย
อืมค่ะ
นะครับคือเวียดนามฝ่ายใต้นะตอนนั้นนะเหลือแค่ปูซาน
ค่ะอ๋อ
ลองนึกดูนะใครชอบไปเที่ยวเกาหลีจะจะได้ระลึกนะความ
ความหลังความหลังปูซานอืม
ความหลัง ตั้งแต่เกิดไม่ทันก็ระลึกได้นะฮะเพราะว่าสมมุติเอา
ค่ะ
สมมติดูหนังดูละครเกาหลีเยอะอยู่แล้วนะฮะก็จินตนาการไปโอ้มันมีเพลงหนึ่งนะฮะเพลงที่ดังมาก
ค่ะ
หลังจากสงครามเกาหลีสิ้นสุดเนี่ย
อืม
ก็คือ จากปูซาน
อืม
นะฮะขบวนรถไฟ ขบวนสุดท้ายจากปูซาน
อืม โอ้ค่ะ
เพื่อที่จะคือใครใครที่ฝักใฝ่แบบคอมมิวนิสต์ก็กลับไปฝ่ายเหนือ
อือฮึ
นะฮะ คนที่ฝักใฝ่แบบอเมริกาทุนนิยมก็ก็ลงมาทางใต้
ก็มาทางลงมาทางใต้อ่ะฮะค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นขบวนรถไฟในเกาหลีเนี่ยเขาก็เลยสวนทางกัน นะฮะก็คือขบวนหนึ่งสุดท้ายจากเบียงยาง
ค่ะ
อีกขบวนหนึ่งสุดท้ายจากปูซานเป็นเพลงเลยนะฮะ
อ๋อค่ะ
เป็นเพลงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะหามาให้ฟัง
หามาเออค่ะอืมแล้วมันชื่อเพลงปูซานเหรอคะ
อ่าสนุกเออไม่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 ใช่สนุกสิเศร้ามาก
อาจารย์คะมันชื่อเพลงปูซานเหรอคะหรือยังไงชื่อเพลง
เออ รถไฟขบวนสุดท้ายอ่ะ
ใช้อ๋อรถไฟขบวนสุดท้าย
จากปูซานนะฮะ
ค่ะ
แต่แต่เนื้อหาเนี่ยไม่ไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองเลยนะครับเกี่ยวกับความรักที่ต้องพรากจากกัน
อืมค่ะ
อ่าเพราะอุดมการณ์เพื่อที่จะไปสู่ยูโทเปียให้ได้
โอ้
อ่าไม่ไม่ใช่ยูโทเปียแถวแถว MCOT นะครับ
อ๋อไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะนี่เป็น นครในอุดมคตินะคะ
เออ
เอออันนี้ยังเอามาตั้งเป็นชื่อได้เนาะ
ดิฉันนึกถึงเพลงนี้ค่ะขอทหารไทยจำอาริดังอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็ประมาณนั้นนะครับ อ่า อันนั้นก็คือเราสงครามสิ้นสุดไงครับเราเราถึงกลับมานี่แหละก็กองพันเสือน้อยนี่แหละ
ใช่ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
Little Tiger นี่แหละ
อืม
อเมริกานี่ติดเหรียญติดเหรียญเอ่อเขาเรียกอะไรเหรียญกล้าหาญให้เลยนะครับ
ค่ะ
ก็ก็เสียชีวิตไม่เยอะนะฮะทหารไทยในขณะที่ทหารอื่นเสียชีวิตเยอะอยู่ นะฮะก็ไปดูนะฮะเราจะเห็นเลยกองกองพันเสือน้อยนะครับ
อืมอืม
เอ่อ แล้วหนึ่งเก้าห้าสามสงบศึกเจรจากันนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นที่เกาหลีเนี่ยไม่ได้ลงนามไม่ได้ลงนามสันติภาพเลยนะฮะ มีแต่ข้อตกลงว่าด้วยการหยุดยิงชั่วคราวเท่านั้นจนทุกวันนี้ นะฮะการหยุดยิงชั่วคราวเพราะฉะนั้นคิมน้อยก็ยิงได้อยู่ตลอดนะครับ
อืม
เออยิงได้อ่ะมามาซ้อมแถวนี้ฉันก็ยิงจริงนะครับยิงให้ดูเลยอะไรอย่างเงี้ยวันบางวันเนี่ยแกคึกมากแกก็ยิงไปทางญี่ปุ่นนะฮะโอ้ย โอ้สุดยอดจริงๆนะฮะสุดยอดจริงๆแก
อุ้ยยิงกัน แต่ช่วงนี้ยิงถี่จริงๆค่ะ
ใช่
อ่ายิงจริงนะครับไม่ไม่ได้ซ้อมยิงนะครับ
จริงๆอะทำให้ญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้นี่ไม่ไหวแบบโอ้โหอย่างนี้เอาแล้ววะเอออะไรอย่างงี้
ยิง
คุณคุณแค่ซ้อมรบแต่เรายิงหัวนิวเคลียร์จริง
แต่อย่า
แค่ว่ายังไม่ได้ล็อกเป้าเท่านั้นเองนะครับแล้วเทคโนโลยีทั้งหลายที่เกาหลีเหนือได้มาเนี่ยก็จากโซเวียตนั่นแหละ
อืม ค่ะ
นะฮะ ส่วนจีนเนี่ยจีนนี่ยังยังตั้งไข่ล้มต้มไข่กินนะฮะยังยังไม่ได้เทคโนโลยีนี้มานะครับแล้วมันก็เป็นสาเหตุเบื้องหลังแหละว่าทำไมจีนกับโซเวียตถึงทะเลาะกัน
อืม
ไม่ชอบขี้หน้ากันก็เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าท่านเหมาเนี่ยก็อยากจะได้เทคโนโลยีถลุงเหล็ก
อือฮึค่ะ
นะครับโอ้ยอุตส่าห์นั่งนั่งนั่งรถไฟไปถึงมอสโกเนาะ
นะ เราอุตส่าห์รอตั้งสามวันไม่ยอมออกมาพบสักทีโอ้
อ่า โอ้นั่งรอนอนรอแล้วก็อีกเนี่ยนะครับรวมแล้วหนึ่งสัปดาห์นะครับไม่ได้เจอหน้าสตาลินเลย
เออ แล้วค่ะเออ เลย
สตาลินก็รู้ไงนะฮะรู้ว่าอ๋อจะมาขออันนี้ใช่ไหม ก็ก็ไม่ยอมให้ นะครับก็พอไม่ยอมให้นั่นแหละฮะก็ก็กลายเป็นความผิดพลาดในจีนครั้งยิ่งใหญ่ก็คือการพัฒนาแบบก้าวกระโดด
อืม ค่ะ
ไปปลุกระดมให้ชาวนงชาวนาอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับมีโรงหลอมเหล็กในในคอมมูนนะฮะของตัวเอง
อืม อืม
ทุกคอมมูนเนี่ยต้องมีโรงถลุงเหล็กนะ
มี มีจอกเสียอะไรออกมาหมดมาถลุงให้หมดอืม
ก็ นั่นแหละทั้งจอบทั้งเสียมทั้งมีดทั้งอะไรเนี่ยเออเหล็กทั้งนั้นนะก็พอพอมันลงที่หลอมแล้วมันก็ไม่เป็นมีดมันไม่เป็นคาดไม่เป็นไถเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
นี่แหละฮะก็ก็ถือว่าเป็นครั้งครั้งที่ทำให้ท่านเหมาเนี่ยจะเรียกว่าเสียเชิงมากในการนำนะครับก็
อืม
ก็พยายามจะกลับมามันก็ต่อเนื่องกับช่วงนั่นแหละฮะที่เรียกว่าปฏิวัติวัฒนธรรม
วัฒนธรรมค่ะอืม
นะฮะเป็นเวลาสิบปีนะครับไม่ไม่ใช่สั้นๆนะครับก็นี่นะฮะความสับสนในในพื้นภาคในภูมิภาคนี้ในส่วนของเวียดนามคืออะไรฮะมาจบกับฝรั่งเศสที่เดียนเบียนฟู
อืม อืมค่ะ
นะครับจบกับฝรั่งเศสเดียนเบียนฟูมิถุนายนนะฮะหนึ่งเก้าห้าสี่
ค่ะ
นะฮะพอจบกับฝรั่งเศสเสร็จปุ๊บนะฮะสามประเทศอินโดจีนก็ สู้กันนะฮะสู้มาเรื่อยๆจนกระทั่งคิดดูนะฮะหนึ่งเก้าห้าสี่จนถึงหนึ่งเก้าเจ็ดห้าเนี่ย ถึงรวมเวียดนามเป็นหนึ่งเดียวได้แล้วประกาศอย่างเป็นทางการหนึ่งเก้าเจ็ดหก
อืมค่ะ
นะครับ เอ่อแต่สิ่งที่ ปลูกหรือว่าฝังไว้ทุกวันนี้นะฮะก็คือเส้นทางการเดินทัพนะที่ผมบอกว่าตรงเบเนี่ยมันแคบที่สุดเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ถัดใต้ลงมาจากเบเนี่ยก็ก็จะเป็นดานัง นะครับ
ค่ะ
ดานังเนี่ยแหละคือฐานทัพที่ใหญ่นะของอเมริกาที่ตั้งไว้นะตั้งตรงนั้นก็คือไปสวมสิทธิ์ของ ของเอ่อฝรั่งเศสนั่นแหละ
อืม
นะครับไปไปตั้งไว้ตรงนั้น นะฮะตั้งไว้นะฮะที่ที่เราอ่านว่าคำรานคำรานนะ
คำรานอ๋อค่ะฐานทัพเรือคำราน
นะ แต่แต่ถ้าอ่านแบบเวียดนามต้องกำแหลง
จำแหลงค่ะ
นะฮะไม่ใช่คำราน
ค่ะ
กำแหลงนะฮะตั้งตั้งอยู่ตรงนั้นนะเพราะนั้นทุกวันนี้ในที่ดานังก็เลยมีโครงสร้างพื้นฐานอย่างท่าเรือสนามบินอะไรนั่นนะฮะที่ที่ใหญ่มาก ซึ่งซึ่งอเมริกาไปตั้งไว้นะครับเพื่อที่จะสกัดกั้นคอมมิวนิสต์นะฮะส่วนในลาวนะฮะในลาวในกัมพูชาเกิดอะไรขึ้นนะฮะในในลาวเนี่ยก็
ค่ะ
อเมริกาก็ไปตั้งรัฐบาลฝ่ายเวียงจันทร์ขึ้นมานะฮะไปสวมสิทธิ์ของ ของฝรั่งเศสนี่แหละก็เลยตั้งเป็นพระราชอาณาจักรลาวขึ้นมา แทนราชอาณาจักรล้านช้าง นะครับราชอาณาจักรลาวพอตั้งขึ้นมาเสร็จปุ๊บคือกษัตริย์พระองค์แรกของราชอาณาจักรลาวก็คือ กษัตริย์องค์สุดท้ายของราชอาณาจักรล้านช้าง
อืมค่ะ
นะครับ ก็คือเจ้า เจ้าเจ้าวงสว่างเจ้าวงสว่างใช่นะฮะก็ต่อมาก็คือพระโอรสของพระองค์ก็คือสว่างวัฒนา
อือฮึค่ะ
นะครับแล้วก็เจ้าสว่างวงนี้คือเป็นมกุฎราชกุมารนะฮะซึ่งไม่ได้ขึ้นของราช นะฮะก็ปรากฏว่าที่ที่ราชที่ราชอาณาจักรเวียงลาวเนี่ยนะฮะมีกษัตริย์แค่สองพระองค์เท่านั้น นะครับในห้วงของสงครามที่ดุเดือดมากทีนี้ลองมาดูในเขตสามเหลี่ยมทองคำนะฮะ ส่วนที่ถูกตัดขาดไปเนี่ยที่เราเรียกว่ากองพลเก้าสิบสาม
อือฮึค่ะ
นะฮะถ้านึกไม่ออกก็นี่แหละฮะชาอู่หลงที่โด่งดังมาก
อ่าค่ะ
ค่ะ
ของนายพลต้วนนี่แหละ นะฮะของแท้ต้องนายพลต้วนนะครับลูกทงลูกท้ออะไรต่างๆพวกนี้นะมัน
ถ้าไปตรงเชียงรายตรงนั้นน่ะจะมีชาอูหลงนะเออค่ะ
ใช่ครับ ทุกทุกวันนี้มีขายหมดแล้วฮะ
อืม
คือเขาปลูกกันเยอะแล้วนะครับสมัยก่อนนี่ปลูกฝิ่น
ค่ะ
นะครับ ก็นั่นแหละฮะทั้งฝิ่นทั้งอะไรก็มาในในยุคที่พอจีนเปลี่ยนเนี่ยนะครับก็คือฝ่ายฝ่ายของก๊กมินตั๋งเนี่ย ที่หนีไปได้ก็ไปยึดเอาที่ไต้หวันนั่นแหละไต้หวันทุกวันนี้ก็เลยเป็นจุดยุทธศาสตร์สมัยก่อนนี่ไม่ค่อยมีอะไรนะฮะมีแต่ชนพื้นเมืองอะไรทำการประมงอะไรพวกนั้นเท่านั้นเอง แต่ทีนี้พอด้วยความขัดแย้งนะกองทัพของก๊กมินตั๋งโดยเจียงไคเชกนี่ก็ก็ยกข้ามน้ำข้ามทะเลไป นั่นถือว่าเป็นเกาะที่ใกล้ที่สุดแล้ว นะครับที่สามารถข้ามได้ก็ในส่วนของกองกำลังที่อยู่บนบกล่ะ <laughs> แล้วจะหนีไปไหนใช่ไหมฮะก็ฝ่ายคอมมิวนิสต์ก็กวาดต้อนมาเนี่ยนะฮะก็มาเรื่อยๆจะอยู่ในพม่าก็ไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าในพม่าเขตรัฐฉานเนี่ยคือที่ตั้งศูนย์ใหญ่ของพรรคคอมมิวนิสต์พม่านะฮะ <laughs> คอมมิวนิสต์กับก๊กมินตั๋งไม่ถูกกัน นะครับก็แต่ก็ไม่สู้กันนะเพราะว่ายังมองเออยังเป็นคนจีนด้วยกันอยู่ นะครับก็หลบหลบหลีกหลีกกันนะครับก๊กมินตั๋งก็ทยอยลงมาเรื่อยๆนั่นนะฮะก็มาตั้งหลักแหล่งพื้นฐานอยู่ที่ไหนนะฮะก็อยู่ที่เชียงราย
ค่ะ
นะครับอยู่ทางภาคเหนือสุดของประเทศไทยนี่แหละ ก็อยู่ได้ก็เพราะว่าอะไรฮะก็เพราะว่าประเทศไทยเราเนี่ยเป็นมิตร กับสหรัฐอเมริกา
อือฮึ
นะครับจนกระทั่งทุกวันนี้ลูกหลานของนายพลต้วนนี่เป็นคนไทยหมดแล้วนะครับ
ค่ะ
อ่ะและทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นในห้วงนั้นก็ลองนึกดูนะฮะว่ามีกี่ชาติพันธุ์ในรัฐฉาน แล้วทุกชาติพันธุ์เนี่ยมีปืนทั้งนั้น นะครับแต่กองกำลังใหญ่ที่สุดเนี่ยคือกองกำลังของฝ่ายพรรคคอมมิวนิสต์พม่า นะครับซึ่งเป็นกองกำลังที่มีหลายชาติพันธุ์เช่นเดียวกัน นะครับ แต่ในส่วนของคนไทยใหญ่ ไม่ใช่ นะครับคนไทยใหญ่เชื้อชาติไทยใหญ่เนี่ยชาติพันธุ์ไทยใหญ่เนี่ยไม่ใช่คอมมิวนิสต์ นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนู่นแหละฮะมาจากจีนเชื้อสายจีนนะจีนอะไรสารพัดเนี่ยนะฮะก็ก็มาอยู่ด้วยกันพอมาอยู่ด้วยกันเนี่ยก็ปะปนกันไปเรื่อยๆนะครับพอปะปนกันไปเรื่อยๆส่วนไหนนะไม่สนแหละแต่ว่าฉันอยู่กับกองกำลังไหนได้ฉันก็อยู่ นะฮะแต่คอมมิวนิสต์ดั้งเดิมในพม่าเนี่ยก็จะมีอยู่สองชาติสามชาติพันธุ์นะครับที่เป็นกลุ่มใหญ่มาก กลุ่มที่ใหญ่มีกำลังมากที่สุดก็คือว้า นะครับรองลงมาก็คือโกกัง นะฮะ ถัดลงมาอีกเนี่ยก็คือลาหู นะครับลาหูโกกั้งเนี่ยมีมีประวัติที่น่าสนใจมากจริงๆโกกั้งเนี่ยเป็นชาติพันธุ์ ดั้งเดิมมากนะฮะที่เป็นจีนแท้ เป็นลูกหลานของตระกูลหยาง นะฮะที่หนีถอยร่นมาในยุคที่ ที่ฮ่องเต้จะจะอะไรประหารทั้งตระกูลนั่นแหละ นะฮะก็จะมีคนหนึ่งที่ที่หนีมาได้เดี๋ยววันหลังไล่เรียงให้ฟังสนุกนะเรื่องพวกนี้
ค่ะ
นะฮะ
อืมค่ะ
คือยิ่งยิ่งถ้าอ่านนิยายจีนเยอะๆเนี่ยจินตนาการไปด้วยนะวางไม่ลง
ค่ะ
นะฮะมันมันก็เลยเกิดเรื่องความซับซ้อนอะไรเกิดขึ้นในแผ่นดินนี้นะครับและทีนี้ลองนึกดูนะฮะ หลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยก็เกิดการเจรจาในพม่า นะครับหนึ่งเก้าสี่เจ็ดก็เกิดสนธิสัญญาปางหลงขึ้นมา แต่อย่าลืมว่าพรรคคอมมิวนิสต์พม่าเกิดขึ้นแล้ว นะฮะ พรรคคอมมิวนิสต์พม่าเนี่ยได้ได้เกิดขึ้นแล้วตั้งแต่ห้วงปีพันเก้าร้อย สามสิบต้นๆนะครับและได้เกิดขึ้นแล้วที่นั่น โดยนายพลองซานนี่แหละ นะครับพอเกิดขึ้นเสร็จปุ๊บแล้วก็นายพลองซานกับเพื่อนนะฮะร่วมกันเจ็ดคน นะครับตั้งกองทัพด้วยนะครับทุกวันนี้ก็คือกองทัพแห่งสหภาพพม่า คนที่ใหญ่ที่สุดก็คือมินอองไลน์นี่แหละ นะครับแต่ใหญ่ตัวจริงคือคือท่านตันสุยนะครับยังอยู่
อืม
ผมเน้นให้ฟังอยู่เรื่อยๆท่านอยู่เจดีย์อุปทาสันตินะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
มาใครอยากไปเยี่ยมก็ต้องไปแถวนั้นน่ะอาจจะเห็นคนแก่ๆคนหนึ่งนะฮะนั่งเฝ้าอยู่
อยู่ตรงเนปิดอว์เลยนะคะอาจารย์
ตรงนั้น ใช่ลองเอาดอกกุหลาบไปให้ท่านดูนะ
อ่า อ๋อค่ะ
นะเอามาจากไหน อืม หรือยิ่งต้องต้องคัดคนหน้าตาเหมือนหมอดูอีทีไปนะฮะ ท่านอาจจะตื่นจากอะไรสารพัดเนี่ยนะฮะนั่นแหละฮะพอมันเกิดอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย
อืม
มันก็เลยมีคำคำหนึ่งเกิดขึ้น นะครับเกิดขึ้นเพราะอะไรฮะเพราะว่า ซี ไอ เอ เนี่ยได้มาฝังตัวแหละเพื่อที่จะเห็นละว่า มีความเป็นไปได้สูงที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จะตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของคอมมิวนิสต์ นะฮะก็เพราะว่าทั้งจีนก็เปลี่ยนนะครับอินโดจีนก็เปลี่ยน
อืม อืมฮึ
นะครับนะก็เริ่มจากเวียดนามเหนือแล้วก็เดินทัพทางไกลเพื่อที่จะเปลี่ยนทั้งอินโดจีนสามประเทศ
ค่ะ
นะครับในลาวเนี่ยมีสามกลุ่มนะฮะที่แตกกัน นะครับกลุ่มหนึ่งเนี่ยยังไม่ยังไม่กล้าที่จะใช้คำว่าคอมมิวนิสต์ก็คือฝ่ายประเทศลาว นะครับก็จะมีเขตปลดปล่อยนะฮะอยู่ที่พงสาลีนะฮะพงสาลีกับหัวพัน
อืม
สองแขวงหัวหัวพันเนี่ยเป็นเมืองแห่งถ้ำเลยนะฮะ ไม่ใช่ถ้ำธรรมชาตินะครับ จริงๆก็คือถ้ำธรรมชาตินั่นแหละแต่เขาก็จะเล็กๆแคบๆนะครับแต่พอเกิดเส้นทางโฮจิมินห์เทรลเนี่ย ระเบิดของอเมริกาไปถล่มในเส้นทางนั้น นะครับก็เลยต้องเจาะ เจาะถ้ำนะครับให้เป็นถ้ำขนาดใหญ่แล้วก็แบ่งเป็นห้องนอนห้องน้ำแม้กระทั่งห้องห้องนิรภัยนะฮะ จะจะเอาไว้สำหรับผู้นำที่เมืองไซทุกวันนี้นะฮะมีมีถ้ำ ทุกถ้ำมีชื่อหมดนะครับ ถ้ำถ้าถ้ำของเจ้าสุภานุวงศ์ถ้ำของท่านไกรสอนท่านหนูฮักท่านคำไตท่านศรีสวัสดิ์แก้วบุญพันธ์อะไรต่างๆเนี่ยมีมีถ้ำเป็นของตัวเองทั้งนั้นนะครับแล้วลึกๆในถ้ำหรือแม้กระทั่งโรงพยาบาล
อืม อืม
โรงพยาบาลเนี่ยเขาเรียกว่า ถ้ำหนึ่งศูนย์ห้า
ค่ะ
นะฮะทำไมเรียกหนึ่งศูนย์ห้าก็เพราะว่าข้างในนั้นเนี่ยมีหนึ่งร้อยห้าเตียง
อืม
นะครับคิดดูนะฮะ
โอ้ก็หลายเตียงอยู่นะคะ
เตียงรักษาผู้ที่ถูกระเบิดหรือว่าบาดเจ็บจากสงครามนี่แหละ
อืม
นะฮะทุกวันนี้ที่เวียงจันทร์ก็มีโรงพยาบาลหนึ่งศูนย์ห้า
อืม
นะครับก็เป็นของกองทัพนี่แหละกองทัพประชาชนลาวเห็นไหมฮะมันมีมันมีที่มาที่ไป
ค่ะ
แต่ถ้ำที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยเขาเรียกว่าถ้ำเอกราช
ค่ะ
นะฮะถ้ำเอกราชเนี่ยเวลาจัดประชุมนะฮะสามารถรองรับคนได้ในโถงใหญ่นั้นของถ้ำเนี่ยนะฮะ
อืม
แปดพัน คน
โอ้โหค่ะ
นี่คือเทคโนโลยีในการขุดเจาะ ถ้ำ
อืมฮึ
เอามาจากไหนฮะเอามาจากจีน
ค่ะ
เพราะนั้นไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมทุกวันนี้เนี่ยจีนเนี่ยมีทุกสิ่งทุกอย่างได้ ขนาดค่อยๆเจาะถ้ำเป็นอุโมงค์เป็นอะไรสารพัดเนี่ยเขาเขามีความมานะมาตั้งแต่นั้น
อืม
นะครับแต่ทุกวันนี้เห็นไหมฮะเราจะเห็นทางด่วนเห็นมอเตอร์เวย์เห็นรถไฟเห็นอะไร
ค่ะใช่เจาะเข้าไปในอุโมงค์ได้อืมค่ะ
สะพงสะพานอะไรเนี่ยมีหมดเลยนะครับนะคิดดูว่าในห้วงสงครามเนี่ยนี่คือเทคโนโลยีของจีนนะครับ
ค่ะ อืม
ทั้งๆที่ โซเวียตหวง นะครับหวงไม่ยอมให้อะไร ก็เลยเป็นที่ที่หมางใจกันนั่นแหละฮะยิ่งมาหมางใจกันมากขึ้นก็คืออะไรฮะ ก็คือการที่เวียดนามกีทาทัพเข้ามาปราบเขมรแดง
อืมค่ะช่วงนั้นอืมฮึเอาล่ะ
นะครับ เขมรแดงเนี่ยใครสนับสนุนล่ะก็คือพรรคคอมมิวนิสต์จีน
อืม ใช่ค่ะอืม
นะครับ ส่วนเวียดนามเนี่ยไม่อยู่ร่วมกับจีนนะครับเป็นคอมมิวนิสต์ด้วยกัน เพราะว่าอะไรประวัติศาสตร์ยาวนานเนี่ยมันขัดแย้งกันอยู่แล้ว
ค่ะ อืมค่ะ
ก็เลยเป็นมิตรกับสหภาพโซเวียต
อืม
รวมไปถึงลาว และ กัมพูชาด้วย
เอาละค่ะ
ค่ะ
นะฮะ
ละ
นั่นแหละฮะมันก็เลยเป็นที่มาของสามเหลี่ยมทองคำก็เพราะว่า ซี ไอ เอ เนี่ยเห็นละ
อืม
ว่ามันจะเกิดอะไรแล้วสามเหลี่ยมทองคำเนี่ยก็เป็นจุดจุดยุทธศาสตร์นะครับแล้วกองกำลังทั้งหลายที่อยู่ในรัฐฉานก็ต้องเลี้ยงตัวเอง
ค่ะ
แล้วจะเลี้ยงตัวเองได้อย่างไร
พรุ่งนี้มาต่อ
พรุ่งนี้
นั่นแหละ
กันค่ะ
ค่ะเรามาต่อกัน
คือฝิ่นนะฮะเป็นที่มา
คือฝิ่นนั่นแหละค่ะ
ค่ะ
ของฝิ่น
ค่ะยาเสพ
ค่ะ
นะพรุ่งนี้มาตอบครับ
ติดเอาละค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์เช้า
ค่ะอาจารย์
ครับด้วยความยินดีครับสวัสดีครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ